เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าธุรกิจจอห์นคอยและ Elite SC เนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการบริโภคส่วนตัวของเราได้ และการบริโภคนั้นไม่จำเป็นต้องบริโภคเกินความจำเป็นครับ เราแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ซื้อสินค้าอย่างเดิม แต่ได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ จันวิชัย นักธุรกิจในทีม Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัทจอห์นคอยครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีคู่ค้าคู่ partner ที่ชื่อว่า Elite SC และจอห์นคอยนะครับ ซึ่งจอห์นคอยเนี่ยเขามีนวัตกรรมสุดยอดอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคอนเซปต์ที่สำคัญ นั่นก็คือเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ เพียงแค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะมีรายได้คืนกลับมาแล้วนะครับ ถ้าพูดให้ง่ายๆให้เห็นภาพชัดๆ นั่นก็คือเราสามารถที่จะมีรายได้จากการจับจ่ายใช้สอยของเรา เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับได้ล่ะ ก็เพราะว่าสินค้าของจอห์นคอยเนี่ยมันมีมากกว่า 30,000 รายการยังไงล่ะ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยี่ห้อ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสินค้า ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลย ปุ้มปุ้ยเพื่อนๆเคยกินไหมฮะ เถ้าแก่น้อยเคยกินไหมครับ แปรงสีฟันยาสีฟันยี่ห้อนี้เคยใช้ไหมครับ เคยใช้ทั้งนั้น ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปจริงไหม แต่การไปซื้อร้านสะดวกซื้อเราก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาจริงไหม แต่ว่าจอห์นคอยเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้น และมันสามารถทำให้เราเลือกซื้อสินค้าที่เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ด้วยสินค้าที่มีมากกว่า 30,000 รายการนะครับ ทั้งอุปโภคบริโภคนะครับ ความงาม เครื่องสำอาง ครีมบำรุงผิว โลชั่น กันแดด ยาสระผม เยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะครับ ทั้งยาสมุนไพรเอ่ย ทั้งอาหารเสริมต่างๆ รถยนต์ครับ พวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกหรือจะเป็นกลุ่มเกษตรก็ได้ครับ ทั้งปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ หิวฮอร์โมน หรือว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีอีกมากมาย และมีเรื่องของกลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินอีกด้วยนะครับ ถ้าจะถามว่าแล้วจอห์นคอยเนี่ยเขาจะปันผลให้กับเราได้ยังไง มันปันผลได้จากตรงนี้ครับ เห็นไหม สินค้าทุกชิ้นครับมีคะแนน แล้วคะแนนเหล่านี้เองครับที่สามารถทำให้เรามีรายได้คืนกลับมาได้ด้วยการบริโภคของตัวเราเอง นี่ผมให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีสินค้ามากมายที่เข้ามาแชร์พื้นที่ของจอห์นคอย ร่วมค้าร่วมขายกับจอห์นคอยนะครับ และสินค้าเหล่านี้ก็มีคะแนนทั้งนั้นเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ เถ้าแก่น้อยก็มีคะแนน หรือว่าจะเป็นสบู่เด็ดตอ ถามว่าสบู่เด็ดตอเนี่ยผมต้องสอนไหมครับว่าใช้ยังไง ไม่จำเป็นจริงไหมเพื่อนๆใช้เป็นกันอยู่แล้วเป็นปกติเป๊ปซี่เอยมาม่าเอยมันก็มีคะแนนให้ อันเนี้ยให้เห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าทุกอย่างมันมีคะแนน สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนั่นคือคะแนนเหล่านี้มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเราได้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิกของจอห์นคอยและ Elite SC นะครับ แล้วสะสมคะแนนฝั่งซ้ายให้ครบ 3,400 คะแนน และฝั่งขวาให้ครบ 3,400 คะแนน เพียงแค่นี้เราก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 บาทแล้วนะครับคำถามที่เพื่อนๆอาจจะถามผมครับว่าไอ้คะแนนเหล่านี้เนี่ยมันคือคะแนนสะสมของตัวเราเองเหรอ ไม่จำเป็นนะครับ เป็นคะแนนสะสมของตัวเราเองก็ได้ หรือคะแนนของลูกค้าของเราก็ได้ กรณีถ้าเกิดเรามีทีมงาน เรามีลูกค้า เรามีคนที่เราไปแนะนำบอกต่อ แล้วเขาก็บริโภค จะบริโภคผ่านเราก็ได้ หรือไปบริโภคส่วนตัวของเขาก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเขามีรหัสสมาชิกเนี่ยทุกๆการบริโภคของคนที่อยู่ใต้รหัสของเราเนี่ยถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมด ถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมด เขาได้คะแนนเท่าไหร่ คะแนนนี้มันจะวิ่งเข้ามาสะสมให้กับเราด้วยครับ เพราะฉะนั้น 3,400 คะแนนนี้ไม่ใช่เกิดจากเราเพียงแค่คนเดียวครับ อาจจะเกิดจากทีมงานของเราก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยผมจะไม่มาเล่าเรื่องของตัวทีมงานนี้นะ เราจะมาเล่าเรื่องที่ว่าเราเองเนี่ยที่บริโภคสินค้าอยู่เป็นประจำเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้จากกิจการนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจอห์นคอยมีแพลตฟอร์มที่โดดเด่นมากๆ ที่สามารถทำให้ใครก็ตามครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มของจอห์นคอยเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ทั้งหมด ทั้งผู้ขายคู่ค้านักธุรกิจและกลุ่มแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพโดยชัดเจน แต่ผู้บริโภคมีรายได้ด้วยเหรอ มีครับผมมีรายได้ครับ แล้วจะทำยังไงล่ะให้เรามีรายได้ นี่ครับเรามาดูหลักการการจ่ายผลตอบแทนของผู้บริโภค สมมุติว่าเราสมัครสมาชิกเข้ามาใช่ไหมฮะสมัครสมาชิกเข้ามาปุ๊บซื้อกินซื้อใช้สะสมไปเรื่อยๆ จนครบ 3,825 คะแนน เราก็จะเปลี่ยนจากผู้บริโภคทั่วๆไป กลายเป็นหุ้นส่วนของจอห์นคอย หลังจากนั้นครับพอเรามีการบริโภคสินค้าต่อไปเรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจของเราตรงนี้ได้ครับ อันนี้เป็นชื่อของเรานะฮะ แล้วเราก็ซื้อสินค้าลงรหัสตรงนี้ครับ ก็ลงไปลงมาลงไปลงมาให้ครบ 3,400 คะแนนครับ พอครบปุ๊บเราก็มาลงฝั่งนี้บ้าง ลงไปลงมาลงไปลงมาให้ครบ 3,400 คะแนน เมื่อซ้ายมา 3,400 คะแนน ขวามา 3,400 คะแนนแบบนี้ก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 บาททันที ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาให้สะสมได้ตลอดชีวิตครับ ไม่มีการตัดยอดไม่ใช่ว่าเฮ้ยใน 1 เดือนต้องเท่านั้นเท่านี้ไม่ครับ ไปยาวๆไปเรื่อยๆ ครบเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้นก็รับ 1,000 บาทเมื่อนั้นนั่นเอง เห็นไหมครับว่าการที่เราเป็นสมาชิกของจอห์นคอยเนี่ยเราสามารถที่จะสะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลตามแผนการตลาดของจอห์นคอยได้ ตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดคือ 15 ศูนย์ธุรกิจ เพื่อนๆอาจจะถามต่อไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าครบ 15 ศูนย์ธุรกิจแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้ต่อไปได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเรามีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างนี้เราก็จะมาต่อสายงานตรงนี้แล้วก็บริโภคติดต่อกันไปเรื่อยๆครับเพราะ ทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสของเราทั้งหมด ถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับ มันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราทั้งหมดเลย ไม่มีการตัดทิ้งใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจจอนคอยได้ ด้วยการบริโภคส่วนตัวนี่แหละครับผมไม่จำเป็นที่ต้องไปขายของ ไม่จำเป็นที่ต้องไปตื้อง้อขอขายใคร เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากการบริโภคของเราได้ ด้วยการสะสมให้ครบ 3,400 คะแนนทั้งซ้ายและขวา ไม่ว่าจะเป็นการสะสมของตัวเราเอง หรือเป็นการสะสมของคนที่อยู่ใต้สายงานของเรา ซึ่งคนที่อยู่ใต้สายงานของเรานี้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนที่เรารู้จักก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก หรืออาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักเลย แต่คนที่อยู่ใต้รหัสของเราเขารู้จัก แนะนำบอกต่อไปเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นคนที่ผมไปวางรหัสใต้เพื่อนๆแบบเนี้ยทุกคนครับ ทุกคนไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ใครก็ตามที่อยู่ใต้รหัสของเรา ถ้าเกิดว่าเขามีการบริโภคสินค้า ไม่ว่าเขาจะบริโภคเอง หรือบริโภคผ่านตัวเรา หรือบริโภคผ่านใครก็ตามครับ แล้วเขาใช้รหัสของเขา คะแนนเหล่านี้มันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราทั้งหมดเลย ตามคอนเซปต์แบบนี้เป็นต้น นี่แหละครับคือความเจ๋งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ได้ ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะไม่ได้ทำเป็นกิจการหรือทำเป็นอาชีพก็ได้เหมือนกัน อันนี้เอาให้เห็นภาพโดยชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีหลายคนมากๆครับที่เขาใช้รูปแบบแพลตฟอร์มนี้ในการสร้างรายได้ให้กับเขา ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ในแพลตฟอร์มของจอนคอยเป็นสมาชิกของจอนคอย เพื่อนๆสามารถมีโอกาสสร้างรายได้ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคโดยแท้เลยแหละ ประทับใจสินค้าซื้อกินซื้อกินซื้อกินอย่างเดียวเลย ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นมันน่าเสียดายมากๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้สมัครสมาชิก แล้วมีการบริโภคสินค้า เพื่อนๆกำลังเสียโอกาสในการสะสมคะแนนจากการบริโภคสิ่งนั้นๆของเพื่อนๆนะครับ ผู้ขายได้อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นรายได้เสริม หรืออยากจะทำเป็นอีกหนึ่งอาชีพ เพื่อนๆสามารถที่จะนำสินค้าต่างๆของจอนคอยนำไปขายต่อได้ อาจจะเป็นการหากำไรส่วนต่างของตัวสินค้า หรือใช้วิธีการคือสะสมคะแนนจากการขายของเราก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคู่ค้าก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครมีสินค้าดีๆ อยากจะฝากขายในจอนคอยเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้เหมือนกัน หรือจะแนะนำบอกต่อแบบนักธุรกิจครับ ก็สามารถทำได้ เปิดแฟรนไชส์ไปเลย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างมันสามารถที่จะทำให้เราสร้างรายได้จากธุรกิจจอนคอยได้ และที่สำคัญกว่านั้นครับ นั่นคือไม่มีการบังคับรักษายอด สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตครับ ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการต่ออายุรายเดือนรายปี ค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นด้วย คนที่เป็นสมาชิก ใครใครจะค้าก็ค้า ใครใครจะขายก็ขาย ใครใครแค่จะซื้อก็ซื้อครับ และเป็นการซื้อที่เราสามารถสร้างรายได้คืนกลับมาให้กับตัวเราได้ด้วย ที่สำคัญกว่านั้นนะฮะเมื่อเราสมัครสมาชิกกับผมนะครับเรายังเป็นทีมงานของ Elite SSC ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอห์นคอยใครก็ตามครับที่อยากจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือบนโลกออนไลน์เนี่ยในการสร้างรายได้เพิ่มเราก็มีการสอนกันฟรีๆครับมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ของเราจากที่บ้านเพื่อนๆเลยก็ได้นี่แหละคือความเจ๋งของ Elite SC ครับซึ่งระบบของ Elite SC ไม่เกี่ยวข้องกับจอห์นคอยนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไปสมัครกับใครก็ได้แล้วจะได้เครื่องไม้เครื่องมือของ Elite SC ไม่นะครับเพื่อนๆจะต้องสมัครกับผมเท่านั้นเพราะผมสังกัดอยู่ที่ Elite SC ครับ เพื่อนๆสามารถที่จะต่อยอดได้มีทั้งองค์ความรู้มีทั้งห้องเรียนออนไลน์มีโค้ชสอนการทำการตลาดให้ตั้งแต่ระดับพื้นฐานสู่ระดับ advance ที่สามารถแข่งขันได้จริงในโลกออนไลน์ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆอยู่ที่บ้านเพื่อนๆครับหรือจะขับรถอยู่เพื่อนๆก็สามารถที่จะเรียนรู้กับ Elite SSC ได้นี่แหละคือความเจ๋งที่ผมได้เป็นคู่ partner ของ Elite SSC และจอห์นคอยนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับแบบคร่าวๆในการสร้างรายได้จากธุรกิจจอห์นคอยถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้ามารับชมได้นะครับที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า BurinOnline.com ในนั้นผมได้เขียนรายละเอียดไว้เยอะแยะมากมายถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าเส้นทางของผมที่ผมได้ประสบพบเจอมานี้มันเหมาะสมกับตัวเพื่อนๆเองมันเป็นเส้นทางที่เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่เป็นโอกาสดีๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆได้ทำให้คุณภาพชีวิตของเพื่อนดีขึ้นได้ผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ